วันก่อนพูดไปถึงเรื่อง ที่พี่มาร์คมิเนวินีมาแนะนำ นะครับว่าในช่วงตลาดหมีเนี่ยเราควรจะปกป้องเงินทุนของเราไว้ นะวันนี้เรามาเจอพี่จูเลียนโคมา นะเขาก็พูดเหมือนกันเลยนะครับกับพี่มาร์คมิเนวินีว่า ในตลาดหมีเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยนะที่คุณจะมา make money นะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ protecting what you have พูดง่ายๆก็คือทำยังไงก็ได้ให้ไอ้เงินที่คุณมีอยู่อะอย่าให้มันเสียไปมากที่สุด นะครับ เพราะว่าถ้าคุณสามารถรักษาเงินทุนตรงนี้ได้อะให้แม่งอยู่รอดไปจนถึงตลาดกระทิงรอบหน้า นะไม่ให้แบบมันเสียขาดทุนหนักอะจากไอ้เงินที่คุณมีอยู่เนี่ย เวลากระทิงรอบหน้ามาจริงอะคุณจะ สามารถที่จะแบบทำให้พอร์ตคุณโตขึ้นได้อย่างง่ายดาย นะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะฮะ มือใหม่หลายๆคนไม่เข้าใจนะคิดว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราเทรดไปเรื่อยๆเราสามารถทำกำไรได้ทุกสถานะจอกศักดิ์สิทธิ์มันมีจริง หาไปเรื่อยๆเปลี่ยนอาจารย์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะฮะผมบอกเลยใครที่กำลังทำอย่างนี้อยู่นะครับระวังนะเพราะว่า ท่านมีโอกาสที่ จะเจ๊งหมดตัวสูงนะโดยเฉพาะคนที่มันยังเป็นมือใหม่นะฮะเข้ามาตอนตลาดหมีเนี่ยผมบอกเลย ตายก็ตายก็ตายอย่างเดียวนะครับ เออ ทำไมถึงรู้เคยเจอมาแล้วเคยเป็นมาแล้วเคยทำมาแล้ว นะครับถึงมาบอกพวกคุณนะวันนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเก็บความรู้ดีๆ นะจากเทพคอยนะครับจาก Twitter นะมาเล่าสู่กันฟัง นะฮะก็อย่าลืมกด follow กันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ